สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ไปดูผลกระทบที่ ที่เกิดจากการเผาหญ้าในบึงสีไฟที่จังหวัดพิจิตรนะคะ โดยที่จังหวัดพิจิตรค่ะได้เตรียมระดมน้ำนะคะ ดับเพลิงหลังชาวบ้านได้รับผลกระทบจากเขม่าภายในบึงสีไฟค่ะ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและจังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ได้เร่งนำรถน้ำเข้าดับไฟไหม้หญ้ากลางบึงสีไฟ หลังประชาชนในเขตเทศบาลเมืองพิจิตรเริ่มได้รับผลกระทบจากเศษเขม่า ขณะที่ทางจังหวัดพิจิตรก็ได้เตรียมนำชาวบ้านมาทำความเข้าใจ เนื่องจากสาเหตุส่วนใหญ่นะคะมาจากการเผาหญ้าเพื่อหาสัตว์ปลาการทำมาหากินในบึงสีไฟ เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพิจิตรเทศบาลเมืองพิจิตร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เร่งนำรถน้ำทำการเร่งฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้ป่าหญ้ากลางบึงสีไฟที่ชาวบ้านพากันบุกรุกเข้าไปเผาพงหญ้ากลางบึงที่มีสภาพตื้นเขินเพื่อจับปลาและสัตว์น้ำที่หลงอยู่ในบึงสีไฟจนทำให้มีหมอกควันกระจายในพื้นที่สร้างผลกระทบให้กับชาวบ้านที่อยู่รอบบึงเนื่องจากมีควันและเศษผงจากการเผาปลิวไปตามลมจนหลายคนต้องได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศล่าสุดการดับไฟของเจ้าหน้าที่นะคะทำได้ในช่วงที่รถน้ำเข้าถึงส่วนทางด้านทิศใต้ของบึงสีไฟยังเกิดการลุกไหม้ของป่าในบึงสีไฟซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถดับไฟได้เนื่องจากการเข้าไปดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากรถน้ำไม่สามารถเข้าถึงจุดที่ไฟไหม้ได้ นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เรียกประชุมหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งเตรียมนำชาวบ้านที่เข้าไปทำกินในเขตพื้นที่บึงสีไฟมาทำความเข้าใจหาข้อตกลงร่วมกันให้ชาวบ้านหยุดเผาเนื่องจากมีประชาชนได้รับผลกระทบจากหมอกควันที่เกิดจากการเผาหญ้าในบึงสีไฟอีกทั้งงบประมาณและแรงงานที่ใช้ในการดับไฟต้องใช้เป็นจำนวนมากค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะได้มีการสนธิกำลังซ่อมแซมบ้านให้กับราษฎรที่ประสบวาตภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในตำบลเกาะเทโพและตำบลใกล้เคียงค่ะ นายสมชายเลิศพงษ์ภากรผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีพร้อมด้วยกำลังพลจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งโดยบัญชาการฐานพัฒนาและกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลฐานบกที่สามสิบเอ็ดพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและฝ่ายปกครองได้สนธิกำลังร่วมกันช่วยเหลือประชาชนที่ตำบลเกาะเทโพอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุวาตภัยขึ้นในเขตตำบลเกาะเทโพและตำบลใกล้เคียงส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน ห้าสิบสาม หลังคาเรือนรวมถึงพืชผลทางการเกษตรอีกนับร้อยไร่โดยชาวบ้านนะคะโดยบ้านของนายบุญทันรายศรีบ้านเลขที่ สี่สิบสองทับหนึ่ง หมู่ ห้า บ้านตะโกสูง ตำบลเกาะเทโพเสียหายหนักหลังคาสังกะสีปลิวไปกับพายุฝนทั้งหมดเจ้าหน้าที่ทหารจึงต้องเร่งซ่อมแซมให้โดยด่วนโดยระหว่างที่ซ่อมแซมอยู่นั้นนะคะก็ยังมีฝนโปรยปลายลงมาซ้ำเติมอีกด้วย ขณะเดียวกันค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจะทำการซ่อมแซมบ้านที่ยังรอการช่วยเหลืออีกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวตำบลเกาะเทโพและตำบลใกล้เคียงค่ะ